สนับสนุนโดยโรงแรมสิริปันนา วิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับพี่อ้อมครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงวัดแล้ว
ถึงวัดแล้วเข้าไปเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับพี่ชอมพี่อ้อมฮะ
พี่ช่องมาแล้วนะ
ที่ช่อง
พี่ช่
เชิญเลยครับพี่อ้อมที่ช่อง
อง สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่อ้อมหนึ่งรอบนะครับ
สวัสดีอาร์ตนะคะเรายังคงอยู่กันที่
มาแล้วฮะรายการทำทัวร์
เชียงใหม่
ใช่
เป็นสัปดาห์ที่3กันแล้วนะคะ
นะครับ ครับผมก็ความอลังการของวัดที่เชียงใหม่ยังเดินทางกันต่อเนื่องแล้วก็มีหลายวัดและซึ่งวันนี้พี่อ้อมพามาเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะมองเห็นเราแต่ผมมองเห็น โบสถ์ข้างใน
ค่ะ
นะครับ ไม่เหมือนอีกแล้วไม่เหมือนที่อื่นอีกแล้ว
ยังไงพี่อาร์ต
ความงามของไม้ความงามของ พระพุทธรูปทุกอย่างเดี๋ยวหันไปแล้วจะเห็น
ครั้งแรกที่อ้อมเห็นวัดนี้เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวดมนต์แล้วพระจะเทศเป็นภาษาอังกฤษ อยากมาดูอารมณ์ว่าพระเทศเป็นภาษาอังกฤษยังไง
<laughs> มีด้วยเหรอฮะ
มี พระพูดภาษาอังกฤษจริง
โอ้
พระท่านนั่งเทศตรงนู้นแล้วตอน กลางคืนนะคะจะมีการจุดเหมือนจุดเตาเล็กๆเล็กๆอะค่ะเลยเรียกพันเตาเหรือมั้งจุดเทียนนะคะแล้วไว้ในเตาพี่อาร์ตสวยแล้วแบบมีแต่แสงเทียนอะ
ครับ หมายถึงว่ารอบวัดเลย
รอบๆตรงบริเวณตรงนั้นแล้วพอกำลังจะเที่ยงคืนท่านก็มีการให้โคมลอยแจกโคมลอยให้เดินไปรับ
ฮะ
ที่เขาเรียกยี่เป็งอะค่ะ
แล้วก็ปล่อย
แล้วก็ไปปล่อยจุดขึ้นเป็นสายกันเลยอะตอนเที่ยงคืนต่างชาติเพียบพี่อาร์ต
เออเว้ยเฮ้ย
ต่างชาติเพียบคืออ้อมมีความรู้สึกว่าเรื่องของศาสนามันเป็นเรื่องของใจเรื่องของการพัฒนา
ครับ
เพราะฉะนั้นชาติภาษาไม่ใช่เรื่องสำคัญเปิดกว้างจริงและอ้อมกลับรู้สึกดีด้วยตรงที่ว่า
อืม
ทางเราก็พยายามที่จะพูดให้ใครๆก็เข้าใจได้ใช้ภาษาที่เป็นภาษากลางของโลกเนี่ย
อืม ฮะ
เข้าใจโดยง่ายและเดี๋ยวเนี่ยเราจะเข้ามาชมกันนะคะว่า สถาปัตยกรรมข้างในเป็นยังไงดูจากข้างนอกนะคะสวยงาม
ไปไหว้พระกันดีกว่า
ไปไหว้พระ
พระวิหารหอคำหลวงวัดพันเตาแห่งนี้นะคะ เป็นอาคารเครื่องไม้แบบพื้นเมือง ประตูพระวิหารหอคำหลวงเหนือซุ้มประตู ประดับไม้แกะสลักรูปนกยูง อันเป็นสัญลักษณ์ของเจ้านายฝ่ายเหนือ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นของวัดพันเตาค่ะ ภายในพระวิหารหอคำหลวง ลักษณะของอาคารสร้างอย่างกว้างขวาง ประดิษฐานพระพุทธรูป พระนามว่าพระเจ้าปันเต้า โดดเด่นอยู่ตรงกลางภายในวิหารค่ะ
พี่อ้อมเวลาเราไหว้พระเรากราบพระอย่างเงี้ยเวลาเราขอพรเนี่ยครับ แล้ว ขอพรไปนี่มันจะได้จริงไหม
อ้อมก็ไม่รู้พี่อาร์ตเพราะว่าอ้อมก็ไม่ได้ขออะไร อาร์ตขออะไรอ่ะ
ผมก็ขอเรื่องทั่วไป
ขอ
ครับ
อ้อมไม่รู้อ่ะคือ อ้อมขอให้อ้อม ได้มีโอกาสฝึกศึกษาพระธรรมของอ้อมอ่ะอ้อมขออย่างนี้ขอให้อ้อมได้มีโอกาส
โอ้โห
มันเหมือนอ้อมเหมือนอธิษฐานคือตอนเป็นเด็กอ้อมเคยขอว่าขอให้อ้อมมี สติ สมาธิปัญญาอ้อมก็ขออ้อมก็ขอแต่ทั้งหมดอะ ถ้าเรายังไม่ทำตัวให้ดียังไม่มีศีลน่ะแล้วเราจะมีสติอะไรวะ
มันก็อยู่ที่ตัวเราเอง
เราก็สำหรับอ้อมมองนะตอนเด็กเราก็ไม่รู้เราขอไว้ก่อนอะ
ฮะ
ก็ชอบบอกให้ขอพรอะ ก็บอกเวลาไหว้พระขอพรก็ขอแต่ไม่ทำอะ
อืม
มันจะสำเร็จไหมล่ะอันนี้ในมุมของอ้อมนะแต่บางคนก็ขอแล้วเขาสำเร็จอันนี้มันก็เถียงไม่ได้
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
แต่คนที่จะบอกเราได้น่าจะไปถาม หลวงพี่หรือครูบาอาจารย์ที่ให้คำตอบเราได้ดีกว่าถ้าแถวนี้มองไปก็
มาแล้วมาแล้วมีอ
นั่งอยู่รูปหนึ่งไป
ยู่รูปหนึ่งครับ ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ผมเมื่อกี้ผมถามพี่อ้อมครับแล้วก็อยากถามพระอาจารย์ด้วยว่า เวลาที่คนไหว้พระ แล้วขอพรตอนสุดท้ายเนี่ยฮะขอแล้วมันจะ บังเกิดขึ้นจริงไหมครับ
นี่มันน่าจะเป็นทางจิตวิทยาเนาะ คือถ้าเรามอง ว่าคนที่มาขอเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะ จิตใจของเขาเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากปัญหาต่างๆมาขอเพื่อความสบายใจไอ้ตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดกำลังใจในการต่อสู้หลายคนก็บอกว่าสำเร็จแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเกิดจากตัวเองนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่า อัตตาหิตโนนาโถ ตนเนี่ยเป็นที่พึ่งของตน ก็ไอ้จากตรงนั้นไอ้ขอตรงนั้นเนี่ยทำให้จิตนี่ มันดีขึ้นมีกำลังใจขึ้นแล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิต ตามปกติเหมือนกับคนอื่น
ก็คือจริงๆแล้วก็ เป็นเสริมกำลังใจให้เราทำตั้งใจทำต่อไปเท่านั้นเอง
ใช่ก็คือถ้าชาวพุทธของเราก็มี หลายระดับด้วยกันเนาะ เขาเปรียบเสมือนกับว่าฐานของเจดีย์ถ้าเราเอาทานศีลสมาธิเนี่ยเปรียบเหมือนเจดีย์เนี่ย บอกว่าฐานของเจดีย์นี่เปรียบเหมือนกับทาน ถ้าเราสังเกตว่าคนไทยเราส่วนมากก็ อาจจะมุ่งเน้นเรื่องการให้ทาน แต่ว่านั่นคือยังไม่ถึงจุด เราต้องก้าวกระโดดจากการให้ทานแล้วมารักษาศีลรักษาศีลก็เปรียบเหมือนกับตรงกลางของเจดีย์นี่จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง ก็เหมือนกับคน ไทยเราบางส่วนที่ก้าวข้ามจากการให้ทานแล้วมารักษาศีล แล้วยอดของเจดีย์เนี่ยเปรียบเสมือนกับ คนส่วนน้อยซึ่งหมายถึงว่านำเอาธรรมะนี่ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน หรือว่าภาวนา ทานศีลภาวนา ไอ้ตรงยอดเนี่ยส่วนน้อย สำหรับคนที่มาขอพรนี่ น่าจะอยู่ในระดับที่ ระดับทานกับศีล ถ้าคนที่เข้าถึงภาวนานี่ อาจจะ ใช้กำลังใจของตัวเอง ปฏิบัติแล้วสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง
เนี่ยค่ะอย่างสมมติช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่
ครับ
คนมาทำบุญเยอะ เราเนี่ยเดี๋ยวเดินออกไป ถ้าเกิดเราหารองเท้าไม่เจอมันจะมีอาการที่แบบมาทำบุญที่วัดทำไมรองเท้าหายอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะหลวงพี่เราจะทำไงคะ
มันก็ ถ้าเรากลับมาที่ตัวปฏิบัติเนาะเขาเรียกว่าให้ดูอารมณ์ ดูสี่อย่างสติปัฏฐานสี่เนี่ยดูกายเวทนา จิตแล้วก็ธรรมกายก็คือว่าที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่งนอนกินให้อยู่กับปัจจุบันรู้ขณะว่าเราทำ นั่งก็รู้ว่านั่ง เช่นว่าเรานั่งสมาธิเนี่ยกำหนด หายใจเข้าหายใจออกกำหนดที่ลมหายใจ อันนั้นคือว่ากำหนดกายแล้ว แต่อาจจะมีเวทนาเกิดขึ้น อาจจะเจ็บ ปวดนะปวดแข้งปวดขาปวดหลังไอ้ตรงนั้นแหละคือเวทนาเราก็ไปดูมันจะเห็นชัดเจนเลยถ้าเราปฏิบัตินะ แล้วบางครั้งนี่เรื่องบางเรื่องนี่ทำให้เราคิด คิด ก็คือว่าจิตนั่นแหละ เราไม่อยากจะคิดแต่ว่ามันคิดในทางปฏิบัติเราก็มองมัน แล้วก็ฝึกให้ปล่อยวาง และสุดท้ายก็คือว่าอารมณ์อย่างเมื่อกี้อารมณ์โกรธอารมณ์เสียใจ เศร้าอะไรเป็นต้นนะก็คือว่าให้ดู ถ้าคนที่ฝึกเนี่ยจะรู้เลยว่า ขณะนี้นี่จิตเป็นอะไร เป็นกุศลหรือว่าอกุศลความโกรธมันเกิดขึ้น มันจะ หาวิธีในการข่มหรือว่าปล่อยเนี่ยมันจะง่ายแต่ถ้าคนที่ไม่เคยฝึกเนี่ย รู้ตัวอีกทีเนี่ยบางทีก็แสดงออกทางวาจาแล้ว บางคนนี่ โวยวายตีอกชกตัว แสดงออกทางกายแล้ว
ครับ
ก็คือว่าระดับของจิตแต่ละคนถ้าเราฝึกเนี่ย มันจะต่างกันคนฝึกกับคนไม่ฝึกคนไม่ฝึกนี่จะ รู้สึกตัวช้า ไอ้ตัวที่ทำให้เรารู้สึกก็คือว่าสติ นะ
ไปพี่อาร์ตเข้าใจเยอะขึ้นไหมครับวันนี้ครับ
ดีขึ้นเลยครับผมสบายมากเลยครับ
อ้อมเล่าให้น้องฟังว่าตอนปีใหม่ค่ะอ้อมได้มาแล้วมีเทศเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
ใช่
แล้วก็ช่วงปีใหม่จะมีจุดเขาเรียกอะไรนะคะจุดเตาอะคะท่าน
จุดผังประทีป
ที่เป็นเล็กๆวางๆอะ
ใช่เป็นเอกลักษณ์ของวัดพันเตาเรา
หลวงพี่โทษนะครับแล้วหลวงพี่เทศเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมฮะ
อาตมาก็ รับหน้าที่เทศเหมือนกัน
อ๋อหลวงพี่ สักนิดนึงได้ไหมครับอยากรู้ว่าจังหวะเวลาที่หลวงพี่พูดเป็นอะไรยังไง
ก็พอได้อะเนาะ
งั้นผมถามเลยนะครับหลวงพี่
ลองถามคำถามมา
มีกิ๊กนี่บาปไหมครับหลวงพี่ครับ
Actually it is not good if you become dishonest to your beloved one. In Buddhism, the third precept, avoiding from sexual misconduct, including becoming dishonest to your beloved one. So if you learn how to live your life peacefully, happily, you should be honest to your beloved one. So the question, whether it is sin or not, I would like to say that it is not good at all. So as men, you have to be honest to your girlfriend or your wife.
นะคะก็ เราต้องซื่อสัตย์กับคนรักของเราใช่ไหมคะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนถ้าเกิดว่า จะนอกใจหรือมีกิ๊กใช่ไหมคะถ้าจะทำให้ชีวิตมีความสุขได้ก็ต้อง
อ๋อ แล้ว ครับ
ซื่อสัตย์โอ้เป็นไงล่ะ
ครับ <laughs> นี่ตอน
เป็นไงล่ะถ้าฝรั่งมาถามก็ตอบได้ชัดเจนไหมครับ นะคะก็ขอบพระคุณหลวงพี่นะคะแต่ถ้าเกิดยังไงจะรบกวนหลวงพี่พาเดินในวัดนิดนึงได้ไหมคะ
เอาได้เนาะเดี๋ยวพาเดิน
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ